กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบแปด นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับพี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับ นะครับ ผมมองว่าเป็นของหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับพี่นะครับ เนื้อรักเก่าเลยนะครับพี่นะครับ เนื้อรักเก่าเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นะครับ รักเก่าอายุเนี่ยผมว่าเป็นร้อยปีเลยนะครับ รักเก่าแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเดิมๆนะครับ งามๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ มีคราบขี้ยุงด้วยนะครับ พี่นะครับ เนี่ย นะครับ รักเก่าๆสวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับ นะครับ องค์หนึ่ง องค์หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เนี่ย เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ พระรามแปดเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สนใจต่อรองได้นะครับ พี่ นะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามพระรามแปดเลยนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นรูปเต่านะครับ เป็นเหรียญหล่อรูปเต่าโบราณแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นะครับ นี่ครับ ย่นๆแบบนี้จะเกิดจากการหล่อโบราณนะครับ เนี่ยครับ เป็นโลหะความเดือดความร้อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นพระสงฆ์นะครับ ที่มีอายุเก่าแก่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับ ที่มีการสร้างพระนะครับ พี่นะครับ เนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณรูปเต่านะครับ พี่นะ เนี่ยเป็นรูปเต่าแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับพี่นะครับ องค์นี้ผมเปิดไปที่ เก้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้เปิดไป เก้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เปิดไว้ เก้าร้อย บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ศึกษาพระเก่าได้เลยนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่นะครับ พี่นะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามพระรามแปดเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ เป็นเนื้อแร่บางไผ่นะครับ พี่นะครับ เนี่ยครับ จะมีเส้นเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ พี่เนี่ย แร่บางไผ่จะเป็นขึ้นเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเขาเรียกปิดตาแร่บางไผ่นะครับ เนี่ยครับขุนพันธลักษณ์ราชเดชเนี่ย มาร่วม ปลุกเสกด้วยนะครับพี่นะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ปิดตาแร่บางไผ่นะครับพี่นะปิดตาแร่บางไผ่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับองค์นี้ นะครับ นะครับองค์นี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับปิดตาแร่บางไผ่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับสภาพสวยเก่าเก็บเลยนะครับ นะครับนี่นะครับสภาพสวยมากเลยนะครับองค์นี้นะครับกระไหลทอง อ่ายังคงมีความ ติดอยู่ที่เหรียญอยู่นะครับพี่นะยังติดอยู่นะครับ ยังสวยงามนะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับปีสองสี่ แปดห้านะครับปีสองสี่แปดห้านะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นยันคล้ายๆยันมหาอุดนะครับพี่นะครับ เนี่ยครับพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่เหรียญนี้นะครับสวยคมกริบเลยนะครับพี่นะ นะครับเหรียญนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญ เสมานะครับหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหรียญหล่อเสมาหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับที่ดูง่ายมากนะครับนี่ครับเป็นบล็อกข้าวประกบนะครับ เนี่ยครับมีรอยแต่งตะเข็บข้างนะครับพี่นะครับดูง่ายเลยนะครับพี่นะครับ เนื้อเขียวอมเหลืองนะครับ เนี่ยครับเป็นหล่อโบราณนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์สองหน้านะครับเป็นพิมพ์หน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับพี่นะครับสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับชอบต่อรองได้นะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นะครับเป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับพี่นะครับ วัดเกตชัยโยนะครับพี่นะวัดเกตชัยโยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์อกวีนะครับพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์อกวีนะครับ เนี่ยครับสมเด็จเกตชัยโยนะครับพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอเลยนะพี่นะ เนี่ยครับเนื้อเก่านะครับ แยะออกจากกันเลยนะครับเนี่ยเนื้อเก่าแห้งนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่นะพระชุดนี้สวยเดิมเลยนะครับพี่นะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระเนื้อเมฆพัดนะครับพี่นะเนื้อเมฆพัดหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ นะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ นี่ครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ องค์นี้เอาไปที่เก้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่ออีเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ นะครับ แบ่งปันเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ พระสุวรรณมุนีนะครับ พี่นะพระสุวรรณมุนีนะครับ เหรียญสวยนะครับ พี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ เนี่ยครับเหรียญ พระสุวรรณมุนีนะครับ พี่นะ สวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนี่ยครับเหรียญนี้สวยดีนะครับ พี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับด้านหลังก็เป็นยันคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะเหรียญพระสุวรรณมุนีนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เนี่ยครับสภาพสวยเลยนะครับ พี่นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ พี่นะครับ เนี่ยครับน่าจะเป็นรุ่นเก้างามเอกนะครับ รุ่นเก้างามเอกนะครับ เนี่ยครับสวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ พิมพ์หลังเนี่ยคมชัดเลยนะครับ เนี่ยครับหลังคมชัดเลยนะครับ รุ่นงามเอกนะครับ รุ่นเก้านะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ รุ่นเก้านะครับ ต่อมานะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์สังคตินะครับ พี่นะสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับเก่าๆสวยงามมากเลยนะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์สังคตินะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ เนี่ยครับเนื้อเก่าหนึกนุ่มนะครับ พี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ เนี่ยครับดูด้านข้างนะครับ พี่ดูนะครับ เนี่ยครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ พี่ๆท่านไหนที่เล่นพระสมเด็จนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยครับดูนะครับเนี่ยมีรอยปิรอยปิ้นนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเก่าๆเลยนะครับ พี่นะเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะผิวเก่าเก็บเลยนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน นะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรกนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับพี่นะ เนี่ยครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับพี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีรอยจานด้วยนะครับพี่นะ มีรอยจานนะครับนี่เป็นรอยจานยันตุ๊กตานะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ เนี่ยรอยจานแน่นๆเลยนะครับพี่นะ นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรอยจานพระสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่นะครับปีหนึ่งห้านะครับพี่ นะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชปีหนึ่งห้านะครับ เนี่ยครับเหรียญนี้ได้เก่าสวยเดิมเลยนะครับพี่นะเหรียญเก่าสวยเดิมนะครับ ไม่มีการเช็ดการล้างนะครับพี่นะเดิมๆแบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี แบบนี้เลยนะครับ ชอบองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับปีหนึ่งห้านะครับพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชแบบนี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเครือวันนะครับพี่นะครับ ปิดตาเมืองชนหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วหลังแบบนะครับเนื้อ ผงคุกลักนะครับเนื้อผงคุกลักสีออกกะลานะครับ สีออกกะลามะพร้าวนะครับ เนี่ยครับสวยเดิมเลยนะครับพี่นะครับสวยเดิมเลยนะครับปิดตาองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ ต่อมาพระปิดตาองค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาพุงป่องนะครับของ อ่าน่าจะเป็นของหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้นะครับ นะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นะครับแต่ว่ามันมีพิมพ์ซ้อนๆแบบกันแบบนี้นะ นะครับแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเนื้อผงคุกลักเก่าเลยนะครับพี่นะครับ นะเป็นเนื้อผงคุกลักเก่าเลยนะครับ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่เป็นพระสมเด็จองค์นี้จะเหมือนเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ทรงคล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับ เนี่ยครับ ทรงเหมือนพิมพ์เจดีย์เลยนะครับ นะครับเนื้อเก่าหนึกนุ่มนะครับ เก่าๆสวยเดิมนะครับ เนี่ยครับ นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูน สองหกแปดสองเก้านะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทักทายกันทางข้อความไลน์ได้เลยนะครับ ใครที่มีไลน์กันอยู่แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพระองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นะครับมองว่าน่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับแบบนี้นะครับ นะเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เนี่ยครับเหรียญเก่าสวยเดิมนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเหรียญสวยเดิมเลยนะครับพี่นะดูหน้าดูใบหน้าใบตานะครับพิมพ์ยัน คมชัดนะครับ นะครับดูหน้าใบหน้าใบตาเนี่ย นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับเป็นหลังยันสี่นะครับ เป็นเหรียญหลังยันสี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้เป็นลูกอมนะครับ ลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เนี่ยครับเป็นลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับ ลูกอมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับเขียวๆแบบนี้เลยนะครับมีคราบดำๆนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับลูกอมเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่นะมีจานด้วยนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับเม็ดนี้ผมขอที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกอมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ต่อมานะครับเขี้ยวเสือนะครับองค์นี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับคลองด่านนะครับพี่ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับหรือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ เนี่ยครับพี่นะครับเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่นะเป็นเขี้ยวเสือนะครับ นี่ครับยันยันกอย่านะครับลึลือ นะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเป็นยันกอย่านะครับเขี้ยวเสือฉ่ำๆเลยนะครับ เขี้ยวเสือนี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเหรียญนี้สภาพสวยเลยนะครับพี่นะครับ เดิมๆสวยเดิมเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยครับเหรียญหลวงพ่อคล้ายหรือหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ นะครับองค์นี้แบ่งปันไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดขี่คอหลวงปู่ทิมนะครับเขาเรียกเหรียญพุทธซ้อนนะครับ เหรียญพุทธซ้อนนะครับพี่นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับ หรือเรียกอย่างว่าเหรียญขี่คอนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับออกปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับปีศูนย์เก้านะครับ นี่ครับเขียนว่าสถูปหลวงพ่อทวดนะครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ วัดหลงมนปีหนึ่งสามนะครับเหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะครับพี่นะ เหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะครับกระไหล่ทองเนี่ยเต็มเปี้ยเลยนะครับ นี่ครับเจ้าของเก็บมาอย่างดีเลยนะพี่นะเจ้าของเก็บมาอย่างดีเลยดูนะครับ กระไหล่ทองสวยๆเดิมๆนะครับพี่นะ นะครับกระไหล่ทองสวยๆเดิมๆนะครับวัดหลงมนปีหนึ่งสามนะครับพี่นะดูนะครับ จะล่วง พระจะหลุดมือนะพี่ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยกระไหล่ทองสวยมากนะพี่นะองค์นี้นะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับสมเด็จเก่าๆสวยๆนะครับเนื้อถึงยุคเลยนะครับพี่แบบนี้นะครับ นี่ครับผมดูมาให้แล้วนะพี่นะนี่นะครับดูแค่สภาพกับ ราคาอย่างเดียวนะดูแค่สภาพกับราคาอย่างเดียวนะครับ นี่ครับพี่นะองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่สวยๆเลยนะครับ ดูแค่สภาพนะครับพี่ดูนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเม็ดมวลสารเนี่ยยุบย่นย่อหดตัวไปแบบนี้นะครับพี่นะดูนะครับ เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเม็ด เกสรเกสรอะไรนะครับเนี่ยดูนะครับยุบย่นย่อตามกาลเวลานะครับพี่นะ ก็เกิดเป็นหลุมน้ำตกหรือเขาเรียกว่า อ่าเป็นหลุมอะพี่นะเป็นหลุมน้ำนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยเก่าๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับเนื้อเน่าๆนะด้านข้างนะ เนี่ยครับดูนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับผมเอา หนึ่งพัน บาทนะครับแบบนี้นะเนื้อเก่าๆแบบนี้ผมขอพันหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับหลวง ปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่ครับองค์นี้ลงรักมาด้วยนะครับพี่นะเลี่ยมเก่าเลยนะครับ เลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมกรอบจับขอบโบราณมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับพี่นะครับนี่นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับเขาเก็บพระได้สวยมากเลยนะครับ กระไหล่ทองเนี่ยยังคงอยู่คงสภาพเดิมๆไว้แบบนี้เลยครับ เหรียญพศสองสี่แปดสองสี่แปดสี่นะครับ นะครับดูกระไหล่ทองแบบนี้นะครับพี่นะนี่สวยๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นะเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับกระไหล่ทองนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะครับ นี่ครับองค์นี้สภาพเก่าเก็บเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเปิดหน้าเปิดหลังเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณนะครับแต่เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ มาแบบนี้นะครับตัวยันคมชัดอยู่นะครับพี่นะนี่สองสี่แปดหนึ่งนะครับพศนะครับ นี่ครับพี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับพี่นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เหรียญนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับหลวงพ่อดิ่งนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ เลี่ยมกรอบเป็นตลับนะครับเป็นตลับให้อย่างดีนะครับกันน้ำนะครับพี่นะเป็น เลี่ยมกรอบกันน้ำใส่ตลับมาแล้วนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นหยดน้ำนะครับ นี่ครับ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับวัดละหารไร่นะองค์นี้นะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับพี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับเจ้าของเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแล้วนะครับพี่นะครับองค์นี้เปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อม แบบนี้เลยนะครับพี่นะกรอบสำเร็จมาเลยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ก็เลี่ยมกันน้ำเป็นเลี่ยมเลนใสนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดอยู่จังหวัดปราจีนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ วัดบ้านด่านนะครับพี่ นะครับองค์นี้ออกที่วัดดงชัยมันนะครับ นี่จังหวัดปราจีนปีสองศูนย์นะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับพี่นะเหรียญนี้สวยๆเลยนะครับคมชัดเลยนะครับเหรียญนี้เอาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่นะองค์นี้เนื้อเก่าซุยมากเลยนะครับ เนื้อเก่าซุยนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ เนี่ยมีเม็ดมวลสารอยู่ตรงใบหน้านะครับแต่ก็ทำให้หน้าเนี่ย drop ลงมานิดนึงนะครับพี่นะแต่ว่าเนื้อมวลสารเนี่ยโอ้โหองค์นี้จัดกับเขาหมดเลยนะครับ นะองค์นี้เนี่ยเนื้อจัดกับเขาหมดเลยนะครับ พี่ดูนะครับ การผ่าน สมรภูมิรบมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ผ่านการเวลามาเยอะนะครับ หลายช่วงคนเลยนะครับ พี่ นะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดมากกว่าทุกองค์เลยนะครับ พี่นะองค์นี้ นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ พี่นะ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ พร้อมกรอบเลี่ยมจิวเวลรี่ฝังเพชรแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ ฝังเพชรแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นพิมพ์ชลูดใหญ่นะครับ เนี่ยครับ พี่ดูนะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ เนี่ยครับสวยๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์พุงป่องนะครับ พี่นะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับปิดตาเนื้อหลวงปู่ยิ้มนะครับ ก่อนลงรักนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ อุ้มบาทหรือเขาเรียกว่าพิมพ์อุ้มท้องนะครับ เนี่ย นะปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ พี่นะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พี่นะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเนี่ยขึ้นผิวม่วงเลยเห็นไหม นะครับขึ้นผิวม่วงเลยเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ พี่นะเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ พี่ นะครับสวยๆเลยนะครับ พี่นะด้านหลังเนี่ยเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์สามเลยนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ เนี่ยครับพี่นะปีศูนย์สามเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยรุ่นแรกเลยนะครับ เหรียญเนี่ยสภาพผิวสวยเดิมเลยนะครับนี่นะครับเหรียญดำปิ๊บเลยนะพี่นะ เหรียญดำปิ๊บนะครับเจ้าของเลี่ยมเก็บไว้อย่างดีเลยนะพี่นะ เนี่ยเหรียญสภาพผิวสวยเลยนะครับดำเลยนะครับนี่นะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับเต่านะครับองค์นี้เป็นเต่าสามแชะหรือเปล่านะ จำพิมพ์ไม่ค่อยได้นะอันเนี้ยเต่าหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับอ๋อเขาเรียกเต่าสามรวยนะครับพี่เต่าสามรวยนะครับนี่ นะครับ มีโค้ดนะพี่นะ นี่ครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับรุ่นสามรวยนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เลี่ยมกันน้ำมาอย่างดีเลยนะครับดูนะครับเป็นตลับทุกองค์เลยนะครับใส่ตลับนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญสามรวยนะครับ ต่อมานะครับก็ได้เป็นมีดนะครับเนี่ยได้เป็นมีดหมอนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเป็นมีดหมอ นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับดูนะครับ นี่เป็นรอยพญานาคเกี้ยวนะครับดูนะครับ เนี่ยครับรอยพญานาคเกี้ยวนะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะเป็นยันหลวงพ่อกวยนะครับนี่เห็นไหม ใบมีดเก่าๆเลยนะครับพี่นะใบมีดเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เล่มนี้เป็นเล่มใหญ่หน่อยนะครับพี่นะ นี่ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับพี่นะ ประมาณยี่สิบ ห้าเซนนะความยาวนะ เนี่ยสวยมากนะพี่นะสวยมากนะครับ เล่มนี้นะครับผมเปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นะครับต่อมานะครับมีดหมอองค์นี้นะครับเป็นมีดหมอ นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับนี่ครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยครับเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นรูปใบโพนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ดูนะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ตรงนี้จะขนาดพกพาได้นะครับพกพาได้สองอย่างเลยนะครับพี่นะ เนี่ยครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเปิดไว้พันเจ็ดนะครับพันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะ อ่าวันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ